สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง 789 นำโชค ชาแนล นะครับ วันนี้พามาพบกับแนวทางของลาวสตาร์รอบปกติและ VIP ประจำวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2568 นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เข้ากลุ่ม ID Line เพื่อที่จะไปรับหวยรัฐบาลงวดนี้นะครับ ฟันตัวเดียววิ่งตัวเดียวรูดตัวเดียวเจาะตัวเดียว และลาวพัฒนาวันนี้ด้วยรวมไปถึงฮานอยหวยฮานอยทุกฮานอยนะครับหวย VIP หวยวีซ่าหวยพิเศษนะครับ เรามีแนวทางให้ตลอดทั้งวันนะครับ ห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดนะครับ แอดไลน์เข้าไปเลยครับ ไปดูผลของวันที่ 31 นะครับ ปกติออก 54532 VIP ออก 10159 นะครับ วันที่ 31 แอดให้นะครับ 8 กับ 9 นะฮะ 9 มานะฮะ มารอบ V 9 มา V นะครับ เจาะ 2 ตัว 9 59 ไม่มีนะครับ ก็ ถูกตรงนี้ไปนะครับ ยินดีด้วยนะครับ มาดูเด่นประจำวันนี้กันนะครับ ได้แก่เด่น 9 และ 0 นะครับ เจาะ 2 ตัว 99 92 95 98 นะครับ 09 02 05 08 เน้นนะคะ วันนี้เราจะเน้นไปที่ 92 กับ 05 นะครับ เจาะ 3 ตัว 792 605 398 แล้วก็ 109 ครับ เข้ากลุ่ม ID Line นะครับ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดครับ สรุปลาวสตาร์ประจำวันที่ 1 กันยายนนะครับ เด่น 9 กับ 0 ครับ เน้นนะครับ 2 ตัว 9205 ครับ เจาะ 3 ตัว 605 ครับ ID Line ตามนี้นะครับ วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ